สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moo Money Online นะครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตเว็บเคลมอีกแล้วนะครับผมซึ่งเว็บเคลมตัวนี้นะครับจะเป็นเว็บเคลมที่สามารถถอนเข้ากระเป๋าได้ทันทีเลยในขณะเคลมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการกันเลยนะครับ เว็บไซต์ที่ผมจะมาอัปเดตก็คือจะเป็นเว็บไซต์ตัวนี้เลยนะครับก็เปิดนานเหมือนกันนะครับแล้วก็เล่นได้ตามปกติ เลยผมก็ค่อนข้างชอบเลยทีเดียวนะครับจะเป็นการเคลมทุกๆห้านาทีนะครับแล้วก็จะมีการทำ short link ด้วยนะครับโอเคก็ก่อนอื่นเลยนะเพื่อนๆต้องอ่าสมัครก่อนนะครับวิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับให้เพื่อนเลือกเหรียญใดเหรียญหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเป็นการล็อกอินเข้าไปนะอย่างเช่นเลือก Dogecoin นะครับผมอ่ะ Dogecoin กดเข้าไปเลย อ่าโอเคทีนี้นะครับเขาจะมีให้อ่าคำว่า login แล้วก็ register ตรงนี้นะครับมันเป็นปุ่มเดียวกันเลยนะก็คือใครที่ยังไม่มีกระเป๋า Faucetpay นะครับเพราะว่า อ่า ต้องไปสมัครกระเป๋า Faucetpay ก่อนนะครับหน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับกระเป๋า Faucetpay มันจะเป็นกระเป๋าที่เราเอาไว้เก็บเหรียญอีเมลที่เราสมัครกระเป๋า Faucetpay นะครับให้เพื่อนเอามาวางไว้ที่ ตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะโอนเข้ากระเป๋า Faucetpay ผ่านอีเมลที่เราสมัครกระเป๋า Faucetpay นั่นเองนะครับ หลังจากวางแล้วให้เพื่อนกดล็อกอินได้เลยพอเพื่อนกดล็อกอินแล้วนะมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ไม่ต้องตกใจเนาะก็ปิดตัวของโฆษณาออกไปได้เลยนะครับกดกากบาทหนึ่งครั้ง มันจะเด้งก็ปิดไปนะครับ แล้วก็ปิด ข้างล่างอีกหนึ่งครั้งคำว่าโอเคนะครับปิดไปได้เลย พอปิดแล้วนะครับเขาก็จะเข้ามาสู่หน้าการเคลมแล้วนะครับตรงนี้ถ้าใครล็อกอินเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นคำว่า locked ตรงนี้นะครับผมก็คือ สามารถ เคลมได้เลยนะครับก็เลื่อนลงไปด้านล่างมันจะมีคำว่า claim from faucet นะครับ กดเข้าไปเลย อ่าแล้วก็เลือกนะครับผม อ่าใส่ตรง I'm not a robot ก่อน อ่าแล้วก็กด bicycle นะครับผมก็คือรถจักรยานยนต์นั่นเอง เลือกนะครับ traffic นะครับก็คืออ่า จราจรนะ ไฟจราจรโอเคพอเสร็จแล้วมันขึ้นติ๊กถูกแบบนี้ให้เพื่อนเลือกที่ตัว อักษรภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับตัวภาษาอังกฤษให้มันตรงกัน เรียงลำดับไปเลยจากซ้ายไปขวานะครับ ก็ประมาณนี้ บีนะครับ store นะครับแล้วก็กดคำว่า verify มันก็จะช้านิดนึงเนาะเพราะว่าคนเคลมค่อนข้างเยอะนะครับ ช่วงไหนที่เหรียญเขาหมดนะครับมันจะขึ้นสีแดงเนาะแต่ถ้าช่วงไหนที่เหรียญเขายังมีให้เราเคลมอยู่มันจะขึ้นสีเขียวนะครับอ่าอย่างเช่นตรงนี้ อ่าถ้าขึ้นแบบนี้นะ faucet your faucet claim นะครับผมมันก็จะได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะนะครับเท่าที่ อ่าใน ส่วนตัวผมคิดว่ามันเยอะนะครับประมาณ หนึ่งแสน กว่าซาโตชินะครับเขาบอกว่าได้ส่งเข้าสู่กระเป๋า Faucetpay ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราไปเช็คว่ามันตรงกันหรือเปล่านะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ซาโตชิ บี ดี ซี เนาะก็ refresh หนึ่งครั้ง อ่า refresh หนึ่งครั้งเนาะนะครับ ทีนี้ให้เพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่าง นี่มันจะมีคำว่า A Crypto Faucet นะครับ แล้วก็ตรงนี้จำนวนที่เราถอนเข้ามานะครับ ต่อครั้งก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน อ่า เจ็ดหมื่น นะครับ ประมาณนี้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพัน ที่เราได้เคลมเข้ามานั่นเอง อ่ะก็ตรงเป๊ะเลยนะ ไม่เสียค่าธรรมเนียมแม้แต่เหรียญเดียวเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้มันขึ้นว่าให้เรารอประมาณ ห้า นาทีนะครับ ถึงมาเคลมได้ใหม่นะ ระหว่างรอนะครับ เราสามารถไปเคลมตัวอื่นได้นะครับ ก็ไปที่ขีดสามขีดด้านบน มันจะมีเหรียญให้เราเลือกเคลมค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่ก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ โอเค ทีนี้มาดูในส่วนของ Faucet Faucet ตรงนี้นะครับทำได้เหมือนกัน กดเข้าไปเลยนะครับ ผมทำให้ดูตัวอย่างหนึ่งครั้งนะ โอเค ตรงนี้ก็ก่อนที่เราจะทำ Faucet นะครับ เขาจะให้เราเลือกว่าเราจะเคลมเหรียญไหน อย่างเช่น ถ้าเราเคลมเหรียญดอท มันก็จะมีอัตราส่วนให้เราประมาณนี้นะครับ ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนซาโตชิดอทนะครับ แต่ถ้าเราเลือกเคลมเหรียญอื่น อย่างเช่น Digibyte ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น Digibyte มันจะทำการ refresh หนึ่งครั้งนะครับ เราก็จะได้อยู่ที่ประมาณ สิบสามล้านซาโตชิ ดี จี บี หรือ Digibyte นั่นเองนะครับ การเคลมก็คือให้เพื่อนกดเคลมตรงนี้ได้เลย Short link มันจะบางตัวมันก็ยากหน่อยนะครับ ก็อาจจะต้องทำหลายขั้นตอนนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็เป็นตัวที่ยากมากๆเลย เวลาเรากดมันจะเด้งไปหน้า Shopee แบบนี้นะครับ ให้เพื่อนปิดไปได้เลยนะ เพราะว่ามันเป็นการอ่า Shopee เขามาลงโฆษณากับเว็บไซต์ตัวนี้นั่นเอง สักน่าจะเด้งประมาณสามรอบนะครับสองรอบนะครับ โอเค ถ้าขึ้นแบบนี้ก็ให้กดกากบาทมุมขวาด้านบนปิดไปนะครับ มันจะเด้งแบบนี้อีกก็ปิดไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่มันก็จะเด้งอีกก็ปิดไป กดยืนยัน แล้วก็กด continue เขาก็จะมาหน้านี้นะครับ แล้วก็รอประมาณ สิบ วินาทีนะครับ โอเค พอครบแล้วนะครับ ให้เพื่อนกดคำว่า continue มันก็จะเด้งไปหน้าอื่น ให้เพื่อนปิดไปนะครับ อ่าโอเค พอเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ get link here นะครับ ก็ให้เพื่อนกด get link here ถ้ามันเด้งไปหน้าอื่นก็ปิดหน้าอื่นไปเนาะ โอเค ทีนี้เราก็รออีกประมาณ สิบ วินาทีนะครับ นี่ก็จะรออีก สิบ วินาที อ่า ถ้ามันขึ้นแบบนี้ก็รอให้มันรันเสร็จก่อนนะครับ ประมาณ ห้า วินาทีตรงนี้ แล้วเราก็กดกากบาทปิดไปได้เลย มันจะขึ้นแบบนี้หนึ่งครั้งนะ ใครที่ทำบ่อยจะ จะ จะเป็นนะครับ จะเก่ง เพราะว่ามันจะรู้ว่าเอ้ยมันขึ้นตรงไหน โฆษณามันจะขึ้นตรงไหน เราก็กดปิดได้นะ โอเค ทีนี้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะมีคำว่า get link get link ตรงนี้ สีเขียวๆนะครับ ให้เพื่อนกด get link ได้เลย ปุ๊บ อ่า มันก็จะเด้งไปก็ไม่เป็นไร ก็ปิดไป แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ short link อ่าได้ถูกเราเคลมไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะอ่าเด้งเหรียญให้เราประมาณอ่าสิบสามล้านนะประมาณ สิบสาม ล้านซาโตชิ ดี จี บี นะครับ แล้วก็ไปเช็คที่กระเป๋า Faucetpay เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับ ว่าเข้าหรือเปล่า ตอนนี้มันล่าสุดของผมมันเป็น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นซาโตชิดอลนะให้เพื่อน refresh หนึ่งครั้ง อพอ refresh ปุ๊บให้เพื่อนเลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับ อ่าเห็นไหมนะครับ A C A Crypto นะครับ Faucet แล้วก็ที่เราเคลม ดี จี บี ไปประมาณ สิบสาม ล้าน ซาโตชิ ดี จี บี นะครับ ก็เข้ากระเป๋าทันทีเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ เล่นได้ ตามปกตินะครับ แล้วก็เล่นได้ค่อนข้าง ดีเลยนะครับ ผมใครที่เป็นสายเคลมระยะสั้น หรือว่าสายเคลมที่แบบว่าอยากได้เหรียญทันทีนะครับ ผมแนะนำเล่นตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็ลองเล่นกันดูเนาะนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ